ผู้สื่อข่าวนอกสถานที่ของนิเทศ Channel นะคะ ก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะกับ ผู้ที่ได้รับทุนในโครงการนี้นะคะ ก็คือโครงการจุฬาชนบทนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ Penpitcha
ค่ะ คุณอนภัสคะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่ที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่สองนี้นะคะ ของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนี้นะคะ ก็ถือว่าผู้คนเริ่มทยอยเข้ามาเดินทางร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตค่ะ โดยก็มีทั้งครอบครัวนะคะของบัณฑิตแล้วก็เพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ แต่จากที่สังเกตนะคะก็คือแทบทุกคนค่ะที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต ไม่มีใครนะคะถือลูกโป่ง เข้ามาร่วมแสดงความยินดีค่ะทั้งนี้นะคะก็เป็นผลมาจากโครงการ No More Balloon ค่ะใน โครงการจุฬา Zero Waste นั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะคะที่โครงการจุฬาชนบทได้ถูกจัดตั้งขึ้นค่ะภายใต้อุดมการณ์ที่ว่าเกียรติเกียรติภูมิของจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนนั่นเองค่ะเพื่อสนับสนุนนะคะให้โอกาสเปิดโอกาสให้โอกาสแก่ สำหรับนิสิตทุกคนหรือว่านักเรียนทุกคนนะคะที่มีผลการเรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาต่อนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับ พี่แมนค่ะฉลองนายฉลองสำเร็จงานนะคะบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะเราไปพูดคุยกับพี่แมนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะอยากจะสอบถามว่าโครงการจุฬาชนบทนี้นะคะช่วยสนับสนุนชีวิตในมหาวิทยาลัยให้กับพี่ยังไงบ้างคะ
พี่คิดว่านะครับเป็นการปรับตัวเข้ากับสังคมที่มีความหลากหลายมากกว่าครับผมเพราะว่าปกติแล้วจุฬาชนบทจะมาจากนิสิตจากหลากหลายภูมิภาคครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหรือภาคใต้การที่เราได้เอ่อเข้ามาร่วมแรกเข้ามาตั้งแต่แรกแรกเข้ามหาวิทยาลัยเราได้คุยได้แลกเปลี่ยนทัศทัศนคติการใช้ชีวิตประจำวันแล้วแล้วแล้วถัดไปพอขยายสังคมออกเรื่อยๆแบบสังคมมหาวิทยาลัยเราก็จะสามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับผม
ค่ะแล้วก็จากการที่พี่ได้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตแล้วนะคะพี่คิดว่าจะนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาต่อในชนบทได้ยังไงบ้างคะ
พี่คิดว่านะครับ พี่จะนำความรู้ที่พี่สะสมอยู่ในจุฬาซึ่งในจุฬามีความรู้ที่ที่มีอยู่มากมายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นความรู้วิชาการหรืองานวิจัยต่างๆนำไปปลูกฝังให้กับเด็กเด็กรุ่นใหม่และแน่นอนอยากที่จะปลูกฝังว่าเอ่อให้ทุกคนอ่ะมีความรับผิดชอบต่อสังคมก็คือแบบทำประโยชน์เพื่อสังคมซึ่งแน่นอนถ้าสมมติว่าเด็กจากชนบทจบไปก็อยากที่จะไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนะครับผมและอยากให้ส่งต่ออย่างนี้ไปทอดๆไปเรื่อยๆครับผมกับเด็กรุ่นต่อๆไปครับ
ค่ะ แล้วโครงการจุฬาชนบทนี้นะคะ ช่วยหล่อหลอมตัวตนของพี่แมนนะคะ ให้เกิดความสำนึกรักในบ้านเกิดหรือว่าในชนบทได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบจัดค่ายที่ชนบทไปตามค่ายจังหวัดต่างๆแล้วก็ก็จะเป็นการปลูกฝัง กับน้องๆตามที่กล่าวมาในข้อก่อนหน้านี้นะครับผมอ่าแล้วก็แบบพยายามทำให้ตัวเองเข้าไปรับรู้ว่าน้องน้องเขาอยู่ยังไงเรียนยังไงแล้วมีความคิดยังไงที่จะสามารถพัฒนาน้องน้องต่อๆไปได้ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ชนบท แล้วก็อยากเข้าศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ พี่แมนมีคำแนะนำให้กับน้องๆเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เท่าที่พี่เจอเด็กชนบทส่วนใหญ่จะไม่กล้าฝันที่จะเข้าจุฬาอย่าไปกลัวนะครับน้องๆกับการฝันที่จะเข้าจุฬามันไม่ไกลเกินฝัน ถ้าเราตั้งเป้าหมายที่สูงไว้แล้วเราจะต้องพยายามก้าวมันไปถึงจุดหมายให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญคือเราอย่ากลัวที่จะฝันนะครับผม ที่จะเข้าจุฬาครับผม
โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่แมนมากๆนะคะ ที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจนะคะ และทำให้เราเห็นว่าโอกาสแห่งการศึกษานะคะ มีให้กับทุกคนนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุนสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่ทุนโครงการจุฬาชนบทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอง ยังจัดสรรงบประมาณกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะสำหรับนิสิตทุกระดับชั้นที่มีผลการเรียนดี แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ เพื่อเอ่อส่งเสริมให้ทุกคนได้มีโอกาส เท่าเทียมกันในการศึกษาไม่ว่าจะมีฐานะอย่างไรนะคะ โดยยึดนโยบายภายใต้ที่ว่าคำกล่าวที่ว่าเงินต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนค่ะ ต่อไปเชิญติดตามรับฟังการรายงานพยากรณ์อากาศค่ะ ค่ะสำหรับ หลายๆคนนะคะอาจจะกังวลกับค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะในช่วงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ตรวจสอบเช็คคุณภาพค่ะ วันนี้นะคะค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะถือว่าอยู่ในคุณภาพดีค่ะ แล้วก็สำหรับการ อากาศนะคะในช่วงเช้าวันนี้ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะแจ่มใสมีแดดออกเล็กน้อยนะคะเหมาะกับการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตเป็นอย่างมากค่ะ และในช่วงบ่ายและช่วงเย็นนะคะก็มีเมฆค่อนข้างมากค่ะแล้วก็มีโอกาสที่ฝนจะตกลงมานะคะยังไงก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะที่อาจจะกำลังเตรียมตัวเดินทางเพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะคะได้พกร่มติดตัวไว้ด้วยเพื่อความไม่ประมาทแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะและนี่คือการรายงานในช่วงเช้ากับดิฉัน Penpitcha Emruji ค่ะ ต่อไปเชิญติดตามการรายงานต่อจากห้องส่งกับคุณนันพัฒน์ค่ะ
คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะ สถานี